อีลำยอง
อะไรแม่
มาช่วยกูปลูกผักเส
น้ำมีน้อยเหลือเพียงจอยรอยคอยทำมาหลายปี อย่า
กูทายว่าอันนี้ ถูกต้อง ก็ห้องนี้แม่งเปิดไฟอยู่
แม่
เออ กูอะไรลืมปิด อันนี้ห้องแต่งตัว
อะไร ขอตังค์ซื้อเหล้าหน่อยดิ
กินอีกแล้วนะเหล้าเนี่ย
เฮ้ยถ้าเปิดไฟแม่งเห็นหมดเลย
โหนิดเดียวเองบำรุงน่ะ
โอ๊ย เออเอาไปไป ไป กินมากแล้วก็เก็บเงินไว้ออมบ้าง
พี่สันค่ะ อุ้ยพี่สันดอกไม้สวยจังเลย
อุ้ยก็สวยเหมือนลำยองเลยจ้ะ
นี่อีลำยองเลิกกินเหล้าได้แล้วเดี๋ยวลูกเองก็เกิดมาหน้าแกหรอก
โอ้ยมันจะอะไรนักหนากินนิดกินหน่อยมันก็แค่บำรุงนะ
โอ๊ย ตอนนี้พ่อมึงอะไม่สบายแต่กูอะจ้างคนรับใช้มันรับใช้มึงแล้วอีลำยอง
ไอ้วะ ไปเอาเหล้ามาสิหมดแล้วเนี่ยลูกอะไรไม่เรื่อง
ลำยอง ชีวิตเนี่ยกินแต่เหล้ากินกินกินอยู่ได้เหล้าเนี่ยเอาผัวเป็นเหล้าเลยไหม
อะไรนักหนาเนี่ยเหล้าก็เหล้ากูมือก็มือกูปากก็ปากกูท้องก็ท้องกูจะทำไมนักหนาเนี่ย
ไปทำตัวอย่างนี้เนี่ย
เหล้ากู
อ่านยองบุญนี่
ทำไมเมียเราเป็นอย่างนี้ ทำไม
อีละม่อมไปเอาเหล้ามาทีสิ
โอ้เหล้าหมดแล้วจ้าคุณลำยอง
หมดก็ไปซื้อสิ
ขอตังค์หน่อยสิจ้า โอ้ตังค์แค่นี้ไม่พอหรอกจ้า
นี่ ถ้าไงแกก็ไปปลูกผักขายสิ ทำไงก็ให้ได้มา
ก็ได้จ้า
เฮ้ย
แม่ เลิกกินเหล้าได้ปะวันขออะ
โอ๊ยน้องกู อีละม่อม
จ้าคุณลำยอง
มาเอาไว้ว่ามาทีสิ
จ้าวันไป
จุนจัด
ไปไปไป
ไปไป
ไป
ไป
ไปวู้
ไปลูกแล้วค่อยๆลงนะ ไปไป กินไข่นะ
แม่ แม่ แม่
แม่อะไรอะกิน
แม่ แม่
กินเข้าไปลูก
แม่ แม่
กินเข้าไป อิ่มไหมลูก อ่ะอิ่มไหม
แม่
พอเถอะ
พี่มอง
จ้า
พี่มองกินด้วย
พี่กินข้าวเลย
เดี๋ยวขี่รถไปทางนู้นแล้วก็เห็น
มาน้องดาวผ่านละสามแสนกว่า เออสามแสนกว่า ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ตรงนั้นก็มีอะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นครูจากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยคำนึงถึงความสุขของผู้ปฏิบัติเป็นหลักค่ะ การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตระดับครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวจะอยู่ในลักษณะที่พึ่งพาตนเองได้อย่างมีความสุขค่ะ ทั้งกายทั้งใจและการดำเนินชีวิตโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นค่ะ รวมทั้งไม่เป็นหนี้สิน ครอบครัวสามารถหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงตนเองได้ โดยที่มีโดยมีส่วนออมเหลืออยู่ด้วยค่ะ ความพอประมาณนะคะ พอประมาณในด้านการผลิตไม่ผลิตสินค้ามากเกินไป ไม่ผลิตสินค้าที่ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง หาวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ พอประมาณในการรับทรัพยากรบุคคล การบริหารค่าจ้างและสวัสดิการ จัดโครงการโรงงานสีเขียวหรือ Green Factory นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนข้างเคียงค่ะ ความมีเหตุผลนะคะ ก็คือ ทั้งในเรื่องของการสรรหาคัดเลือกบุคลากรที่มีทั้งคุณภาพและคุณธรรมค่ะ ความมีเหตุผลในการบริการบริหารจัดการงาน จัดสวัสดิการให้เหมาะสมกับประโยชน์และความจำเป็นของพนักงาน ส่วนใหญ่มีเหตุผลในการผลิตเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคุณค่าต่อสังคม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการเก็บออมค่ะ เพื่อในภายภาคหน้าจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ
ละม่อม
จ้ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันดีจริงเหรอ
ก็จริงนะจะเห็นเขาว่าอย่างนั้นน่ะ
ฉันว่า ฉันจะลองทำดู ทำไม
อ๋อเป้าจะเป้า
เอ๊ะจะทำอะไรกับขวดดีเนี่ย ป้าป้า มานี่สิ ฉันจะขายขวดหน่อย
ไหนล่ะ ขวด
อยู่นู่นนะจ๊ะ
อ๋อ มา อืม ขวดแก้วราคากำลังดีเลยนะเนี่ย
ทำอะไรอยู่ลูก
ทบทวนบทเรียนครับแม่
<gasps> ดีดี เดี๋ยวแม่ส่งแกเรียนเอง ตั้งใจเรียนแล้วก็สอบสอบวให้ได้นะ
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ
เป็นไงบ้างลำยอง
ก็ดีขึ้นเยอะจ้ะแม่ พอได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงมันก็พอมีพอใช้มากขึ้น แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะจ้ะ
ดีแล้วแหละ งั้นทำต่อไป
จ้ะ แม่ ตอนเนี้ยเรายองก็เป็นคนเดียวใช่ไหม แล้วก็มีเงินเก็บไม่กินเหล้า ลูกก็โตแล้ว แม่ไปพาพี่สันกลับมาได้ไหมอะ
อืม ก็ได้
ขอบคุณจ้ะ
ย่า ย่า
ฉันรู้ว่าเธออยากมีหุ่นดี และฉันก็เป็นเช่นกัน ฉันรู้ว่าเธออยากผอมกว่านี้
แม่ กินได้
ถ้างั้นฉันมีวิธี แค่กดศูนย์สอง ทำตามคำแนะนำอะไม่ต้องกลัวหรอกน้อง เพราะพนักงานต้อนรับอย่างดี ฉีดยาแล้วเลยไม่กัด ค่าโทรศัพท์ก็คงถูกดี